พร้อมเสิร์ฟอีกหนึ่งคันกับ Commuter สามจุดศูนย์ นะใช้รุ่นเก่าอยู่ใช้ปีเก่าปีลึกกันอยู่เฮ้ยบางทีมันอาจจะปลดระวางบางทีมันอาจจะโอ้ไปต่อไม่ไหวแล้วจากลากันแค่นี้มาหาคันใหม่นะครับผมไปต่อยอดรับสตางค์กันเพิ่มครับแนะนำคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะสีขาวเกียร์ธรรมดาครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ฮอตฮิตเหมือนกันนะในเรื่องของการใช้งานแล้วก็รูปลักษณ์รูปทรงความนั่งสบายนี่ก็แหมขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นตัวหลังคาสูงนะครับหน้าตาหล่อเหลานะครับสภาพเดิมๆพร้อมใช้เลยนะครับหน้าไฟหรือแม้กระทั่งตัวของยางต่างๆนี่พร้อมเดินทางไปกับคุณแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับคันนี้มีแต่ง วี ไอ พี มานิดหน่อยเท่านั้นนะครับผมแหมแต่นิดหน่อยแค่นี้ใช้งานได้เลยนะไปไปดูกันครับไงด้านในสวยสะอาดกว้างขวางครับเบาะครีมนะสวยพร้อมใช้เลยนะครับลวดลายอะไรต่างๆก็ดูดีเบาะใหญ่เวลานั่งก็สบายนะครับด้านหน้าก็สบายนะเบาะใหญ่ขนาดใหญ่เช่นเดียวกันครับเคาน์เตอร์ของตัวพี่พัดพงศ์นี่ติดมาให้นะจะวางแก้ววางของหรือเก็บของตัวนี้ก็โอเคเลยทีเดียวหลังคานะครับพุ่มมาในตัวของสีเดียวกันนะครับเป็นตัวของนวมด้วยนะครับผมนุ่มๆเลยนะครับพร้อมกับตัวของ Air Microbus นะย้ายจากตัวของด้านหน้าไปไว้ที่ด้านหลังนะโอ้นะครับคุ้มแล้วนะแค่นี้นะครับผมสภาพแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ รับงานต่อได้เลยนะถ้าเอาไปนะครับผมแล้วก็ได้แบบ V แบบใหม่ๆด้วยนะไม่ใช่แบบ V เก่าที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับถือว่าคุ้มไปอีกต่อหนึ่งเลยคุณผู้ชมมาเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยครับว่าปีใหม่ๆแบบนี้ สองพันสิบเก้า ครับสีขาวสวยแบบนี้แต่งพร้อมภายในแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับรับประกันเลยถูกใจแน่นอนถ้าเกิดคุณเทียบกับไอตัวของปีเก่าที่กำลังจะหมดอายุนะครับผมมาเจอที่นี่ปี สองพันสิบเก้า รุ่นสุดท้ายหาได้ไม่ง่ายไปไปดูราคากันครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับปี สองพันสิบเก้า ตัดสินใจกับราคานี้ได้ไม่ยากปีใหม่ๆด้วยคุณผู้ชมคุ้มมากๆนะครับผมเมื่อกี้เดินเข้ามาได้ยินเสียงประตูดูดดังจวบจวบเลยนะครับอ่ะได้คุ้มแบบนี้ไปนะครับโทรมาหาเราได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแล้วเปิดมาเจอกันแล้วมาเป็นลูกค้ากันเถอะนะทั้งหน้าสั้นหน้ายาวนะครับตัวหลังคาสูงหลังคาเตี้ย Hiace ตัว Eco จี แอล มีให้ครบเลยนะครับหาเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ก็ลองพิมพ์ข้อมูลกันมาเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ